1 ชั่วโมงแรกครับ ชั่วโมงครึ่งด้วยไม่ใช่1 ชั่วโมงแรกถึง จุดพักจุดแรกครับ ต้นซ่าน 897 เมตร บรรยากาศเย็นมากครับ ลมพัดเย็นดี ถึงแล้วครับ ห้องน้ำในตำนาน อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นที่ตั้งของเขาที่เขาว่ากันว่าจองยากมากที่สุดในประเทศไทย จะเป็นเขาไหนไปไม่ได้ นอกจากเขาช้างเผือก ถ้ามันมีเชือกสองข้างก็น่าจะง่ายเนาะ โอเค คนนำทางครับ อีกกี่กิโลพี่จากตรงนี้8 โลป่ะจากป้าย ใช่ โลนะ <laughs> แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับ ในวันแรกครับ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะขึ้นเขาครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไปลงทะเบียนด้านในครับ ตรงตัวอุทยานด้านในครับ เมื่อกี้เราเข้ามาเราก็ชำระค่าบริการครับ แล้วก็สามารถเข้าไปเที่ยวในอุทยานได้ แล้วก็น้ำตกจอกกระดิ่งครับ ใช้บัตรเดียวกัน เดี๋ยวประมาณบ่าย 3ครับ เขาจะมีเวลาตอนเช้ากับตอนช่วงบ่ายครับ2เวลาตามป้าย เดี๋ยวขึ้นป้ายให้เพื่อนชมนะครับ ว่ามีเวลาไหนมั่งเพื่อนได้ไม่ marker แบบเรา เดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายรูปด้านบนครับ ชิวๆก่อน แล้วก็รอเวลาเพื่อที่จะลงทะเบียนครับ ขึ้นเขาไป แล้วนี่ก็คืออุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ กาญจนบุรี เมื่อกี้ก็เข้าไปถามเจ้าหน้าที่ครับว่าลงทะเบียนได้เลยไหมเขาบอกว่า เขาก็น่าจะเห็นเป็นรถไอ้นี่นะครับรถนักท่องเที่ยวที่เป็นรถสีเหลืองมาจากทองผาภูมิครับ ก็เลยรวมเข้าไปเลย น่าจะเป็นความฉุกละหุกครับ เราก็ลงทะเบียนพร้อมๆกับน้องที่มา แล้วก็น้องที่จะขึ้นเขาตอนเช้าครับ เดี๋ยวจะเจออีกหลายคนเลยตอนเช้า เราก็ลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วครับ เราถ่ายตัวอย่างให้เพื่อนๆชมเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีสถานที่ ให้เป็นจุดชมวิวด้านในครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในครับว่าจุดชมวิวเป็นยังไง ขับมอเตอร์ไซค์เลยกองอำนวยการขึ้นมาครับประมาณ สักประมาณ 400 เมตรครับก็จะขึ้นมาถึงตรงจุดลานกางเต็นท์ด้านบนครับถ้าเพื่อนๆมา เดินเขาแล้วไม่อยากพักในหมู่บ้านครับก็สามารถกางเต็นท์ที่อุทยานได้ตรงนี้ก็จะเป็นเนินกุดดอย แล้วก็มีจุดชมวิวช้างเผือกเลยครับเดี๋ยวพาไปดูช้างเผือกก่อนแล้วดูว่าจะท้อไหมครับ <laughs> แล้วนี่ก็เป็นลานกางเต็นท์ด้านในอุทยานครับร่มรื่นดีนะครับ และนั่นแหละครับคือเนินช้างเผือกที่เราจะไปพิชิตกันตอนเช้าครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับที่เรามาลงทะเบียนกันที่นี่เรียบร้อยแล้วเราได้ทำการจองบ้านพักไว้ในหมู่บ้านครับราคาสักประมาณ700 หรือ 800ไม่แน่ใจครับเรามีเพื่อน เราให้เพื่อนนี่ยกเป็นไกด์เลยครับนำทางเราในทริปนี้ นำหน้าเราไปแล้วมีรถยนต์ส่วนตัวครับแต่ก็ชอบนั่งรถประจำทางมาเขานั่งรถประจำทางมาแล้วก็ต่อมาประมาณ3ต่อ แล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านแล้วบอกให้เข้าไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวเราขอมาถ่ายวิว ช้างเผือก ให้เพื่อนๆชมก่อนว่าจะท้อหรือไม่ท้อครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปหมู่บ้านแล้วครับแล้วก็ไปเช็คอินเข้าที่พัก เราถึงที่พักแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศห้องพักห้องพักเราราคา800 บาท เรานอนกันตรงนี้นะครับ บ้านชาคิดโฮมสเตย์ครับ ก็จะมีหมูกระทะบริการด้วยนะถ้าเพื่อนๆอยากทานก็สั่งมาทานได้เดี๋ยวไปดูห้องพักกันครับ ห้องพักเป็นยังไงหมู่บ้านอีต่องปิล๊อกครับ จะรกหน่อยนะเอาของวางไว้แล้วครับเมื่อกี้เอาของเข้ามาวางไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นเตียงนอนครับสามารถนอนได้2คนราคา800 บาท นี่ ไม่มีแอร์นะแต่มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับเพราะที่นี่อากาศแบบหนาวทั้งปีเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องพักครับ เดี๋ยวเราก็จะพักผ่อนแล้วก็หาอะไรทานเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะต้องเอากระเป๋าไปชั่งน้ำหนักครับแล้วก็ ไปเช็คอินกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ตอนเช้าอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะเดินขึ้นเขากันครับเขาช้างเผือก ตอนกลางคืนหมู่บ้านอีต่องตอนเปิดไฟ สวยงามมากเลยครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงที่บ้านอีต่องครับ อุณหภูมิประมาณ 20 องศา แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 ครับ ที่เราจะต้องเตรียมตัวที่จะขึ้นภูเขาโดยเช้านี้เดี๋ยวเราจะต้องซื้อน้ำ แล้วก็ซื้ออาหารเช้า แล้วก็อาหารเที่ยงครับ ส่วนอาหารเย็นเราได้ซื้อมาแล้วก็เป็นพวกอาหารกระป๋องครับ เดี๋ยวเราเอาไปกินข้างบน และภารกิจแรกของวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอา อุปกรณ์แล้วก็ของใช้ เอาไปชั่งน้ำหนักครับ ด้านบนตรง มาใกล้ๆตรงลานฮอครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารอรับตรงนั้น ถ้าใครแบกไหวครับ ก็ไม่ต้อง จ้างลูกหาบก็ได้ครับ แต่เรา เหมือนจะสัมภาระเยอะครับ เราก็จะเลยไปจ้างลูกหาบ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการจ้างลูกหาบเป็นยังไงครับ แล้วก็ต้องทำยังไงบ้างครับ ก่อนที่จะขึ้นแล้วเดี๋ยวเราพอจ้างลูกหาบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรวมพลครับ ตรงจุดรวมพลในตรงกึ่งกลางหมู่บ้านครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวขึ้นเขาครับ ไปพิชิตเขาช้างเผือกกันครับ จากที่เราไปซื้ออาหารเช้ามาแล้วนะครับ ได้หมูทอด แล้วข้าวเหนียว แล้วก็ข้าวจี่มานะ แล้วก็ซื้อน้ำ ไม่ได้ซื้อน้ำ ได้น้ำจากที่ห้องพักมา1ขวดครับ แล้วนี่ก็จะเป็นข้าวต้มอาหารเช้าของที่พักครับ เดี๋ยวกินข้าวของที่พักแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงจุดรวมพลครับ ไปกินข้าวกันก่อน จากบริเวณตรงซุ้มเข้าหมู่บ้านครับ ถ้าเพื่อนจะมาชั่งน้ำหนักครับ ก็จะมีตรงนี้เลยนะศาลาแรกเลย พอเลี้ยวขึ้นมา จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ชั่งน้ำหนักครับไปเดี๋ยวไปดูแล้วก็บอกรายละเอียดให้ครับ
เราไม่ได้จะคิดว่าเรือมันแยกไป
และตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ชั่งน้ำหนักครับ เมื่อกี้เราลองชั่งน้ำหนักแล้วของเราจะประมาณ 26 กิโลครับ มากับไกด์2คน เรามีไกด์จำเป็น1คนครับ เราก็จะมาชั่งตรงนี้ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งลืมที่ลงทะเบียน ต้องไปลงทะเบียนซ้ำอีกทีครับ จะเป็นใบเขียนกระดาษแล้วเราก็จ่ายค่าบริการประมาณ340 บาทครับ แล้วก็เช้ามาเราก็จะมาชั่งน้ำหนักตรงนี้เพื่อจะ จ้างลูกหาบครับ ก็ถ้าจะเป็นเหมาครับ30 กิโลจะ 1,500 บาท ถ้าเพื่อนจะมาคนเดียวหรือว่ามากับเพื่อนก็ได้ จะกิโลละ50 บาทครับ ก็จะมีลูกหาบมารอ ให้เพื่อนๆลงทะเบียนตรงนี้แล้วก็จดชื่อแล้วก็จดน้ำหนักครับว่าเท่าไหร่ก็จะเป็นทั้งไปทั้งขาไปและขากลับครับไปเดี๋ยวเราไปรอตรงจุดรวมพลครับ แล้วเดี๋ยวไปเริ่มเดินทางกันครับ
พี่จะนำพาเราขึ้นเขาช้างเผือกนะครับ ครับผม
พี่ชื่ออะไรนะครับ ปัญญาครับ พี่ชื่อปัญญานะครับ จะพาเรา ตอนนี้เราก็เริ่มเป็นกลุ่มแรกนะครับ เราสตาร์ตตอน 8:10 ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะถึงบนลานกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์นะตรงนั้นลานกลางเต็นท์เขาช้างเผือกครับ นู่นไงครับ เห็นลิบๆนู่นนะครับ จุดหมายปลายทาง มองแทบไม่เห็น ถึงแล้วครับ ทางขึ้นนะ <laughs> ตอนนี้เราเดินขึ้นมาได้10 นาทีแรกแล้วครับ เหมือนเดินอยู่ สวนหลังบ้านครับ แต่ฟังจากเสียงหอบครับ <laughs> แต่เดินง่ายครับ อันนี้ตรงนี้เดินง่าย 10 นาทีแรกเดินง่ายมาก จากที่เราเดินมา 20 นาทีครับ มันยังไม่เริ่มต้นครับ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ครับ ด้านหลังนี้ ก็จะมีป้าย ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางผู้พิชิตยอดเขาช้างเผือกครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ ตรวจบัตรเข้าอีกหนึ่งรอบครับ เช็คชื่อ
ผมไม่ทำไม่เป็น โอเคพร้อมนะฮะหนึ่ง
จากตรงป้ายครับ คือจุดเริ่มต้นจุดแรกจริง ๆ แล้วครับ เรากำลังจะเดินเข้าสู่เส้นทาง ศึกษาเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เขาช้างเผือกครับ เส้นทางก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ครับ ไม่ชันเท่าไหร่นะ แต่เดินง่ายครับ แล้วเราก็มีเจ้าหน้าที่ปิดท้าย กับนำหน้าครับ เขาจะไม่ทิ้งเรานะ ถ้าเราช้าเขาก็จะอยู่หลังท้ายกับเราครับ เพราะที่ผมดูในเพจมาเขาก็บอกว่ามันมีสองทางเหมือนกันอ๋ออันนี้ทางนี้จะเป็นทางชันแต่ใกล้แต่อันนี้เป็นทาง
ใช่ โค้งไกล
ง่ายแต่ไกล
โค้งไกล
ทางนี้ครับเดี๋ยวเราไปทางนี้กัน1 ชั่วโมงแรกครับชั่วโมงครึ่งด้วยไม่ใช่1 ชั่วโมงแรกถึง จุดพักจุดแรกครับต้นซ่าน897 เมตร บรรยากาศเย็นมากครับลมพัดเย็นดี เดินชิวๆครับเรื่อยๆไม่เหนื่อยมากทางไม่ค่อยชันเท่าไหร่ตรงจุดแรกนะครับจุดพักแรกนี้ก็จะเป็นจุดที่ ให้นักท่องเที่ยวได้พักครับก็จะมีนักท่องเที่ยวที่วันอาทิตย์เดินสวนลงมา อันนี้ก็เป็นจุดแรกครับเดี๋ยวขอพักก่อน ได้เหงื่อเม็ดแรกแล้วครับ และตรงนี้ก็เป็นจุดพักที่2ครับพะเนียง สูงจากระดับน้ำทะเล972 เมตร กับเวลา 9:45 น.ครับ 7 8 9 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง ลมแรงมาก ตอนนี้เราใช้เวลาไป2 ชั่วโมงครับ 10 โมงแล้วเราขึ้นมา8 โมงถึงหุบชะนีที่ความสูง980 เมตรเราก็จะเห็นลานกลางเต็นท์แล้วไกลๆลิบๆเลย นี่ นู้นด้านหลัง ตรงนู้นเล็กๆครับ ตรงนี้ ซูมให้เดี๋ยวไม่รู้เห็นป่ะ นู่นนี่ครับตรงนี้เล็กๆนี่เราจะไปกางเต็นท์ตรงนี้ครับ เดินไปอีก ลงเขา แล้วก็ขึ้นเขา แล้วก็ไปตรงนู้นเลยครับ นี่ตรงนี้ครับเล็กๆ อีก 1.95 กิโลครับ 1,062 เมตร เขาช้างน้อยครับ สวยมากตรงนี้บรรยากาศ อุ้ยนี่ด้านหลังนี่สวย <laughs> สวยแต่ก็เหนื่อยมาก และนี่คือเขาลูกช้างครับป้ายสุดท้าย 1,104 เมตร เหลืออีก โล2ครับถึงจุดลานกลางเต็นท์
สถานีต่อไป 420 เมตร
สถานีต่อไป 420 เมตรไป
โน่นนะพี่เห็นธงไหม
<laughs> มีธงเหรอครับ
โน่นน่ะบนโน่นน่ะ
อ๋อไอ้ธงไอ้จุดไอ้ที่ขึ้นไปชมวิวนะ ครับ บรรยากาศดีนะ
ลงไปข้างล่างไม่มี
ถึงแล้วครับ ห้องน้ำในตำนาน แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30 ครับเราถึงแล้วลานกลางเต็นท์เขาช้างเผือกกาญจนบุรีครับ เดี๋ยวถึงเวลาที่ต้องกางเต็นท์ครับ ไม่รู้ลูกหาบเรามาถึงยังเดี๋ยวเราจะต้องกางเต็นท์เองแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศลานกางเต็นท์ เขาช้างเผือกครับ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลากางเต็นท์แป๊บเดียวเพราะมันเต็นท์เล็กเดี๋ยวภารกิจต่อไปคือพาสำรวจห้องน้ำครับในตำนานว่า เป็นยังไงแล้วก็เพื่อนๆจะได้เห็นด้วย นี่ครับ ห้องน้ำในตำนาน ก็จะประมาณนี้ครับให้ดูแค่แป๊บเดียวพอ เดี๋ยวเราก็ฉี่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวประมาณบ่ายสามครับบ่ายสามจะมีกิจกรรมคือขึ้นไปบนยอดเขาครับตรงนู้นนะเพื่อนๆเห็นไหม นู่นสูงๆนั่นนะครับตรงนั้นก็เป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดที่มีเขียนว่าผู้พิชิตเขาช้างเผือกครับวันนี้เราทำเวลาดีมากเมื่อกี้มากับไกด์ไกด์บอกว่าเขาเคยทำเวลาไว้4 ชั่วโมงครึ่งแต่วันนี้เราดันกันขึ้นมาครับประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งครับจาก8 โมงถึง ด้านตรงจุดลานกลางเต็นท์ครับประมาณ11 โมงครึ่งครับ3 ชั่วโมงครึ่งทำเวลาดีครับครั้งแรกเขาช้างเผือก ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วครับบ่าย 3ก็จะเป็นเวลาที่จะเจ้าหน้าที่พาเดินขึ้นไปนู่นเลยครับ เขาช้างเผือกที่แท้จริงอยู่ด้านบนครับก็มีจุดเช็คอินด้านบนแล้วก็จะเป็น สันคมมีดที่หวาดเสียวครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า หวาดเสียวสักแค่ไหนตรงนี้เลยนี่ ตอนแรกก็ไม่กลัวเท่าไหร่พอเห็นแล้วเอาเรื่องเหมือนกันนะพี่
ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
อันนี้มันถ่ายแค่ยื่นมาเฉยมันก็เห็นแล้วเพราะมันเป็น360โอเค ลุย สองมือนะ
ไม่ได้ปากข้างบนแล้ว
โอเค ถ้ามันมีเชือกสองข้างก็น่าจะง่ายเนาะ โอเค
ฝั่งหนึ่งผมใส่ก็ได้พี่
อ๋อโอเคครับ
มันจะเกะกะ
โอเค
ระวังด้วยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวค่อยๆไป ก็ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วเนาะแค่นี้ใช่ปะ ขึ้นมาแล้วสันคมมีดใช่ไหมครับสันคมมีดครับ ไปโอเคไปต่อเอาวางไว้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเขาคงเอา เราเดินทะลุผ่าน สันคมมีดเขาช้างเผือกมาแล้วครับแล้วต่อจากนี้ก็ จะเป็นเส้นทาง ง่ายๆแล้ว ไปเร็วจะเป็นลมเหรอ ดีดีดีก้มๆย่อๆตัวเดินย่อๆตัวมันจะได้ดูสึกเหมือนแบบ สนุกดีนะตรงนั้นอะ <laughs> ตอนแรกก็กลัวแหละตอนหลัง ก็กลัวนิดๆแต่มันเหมือนมันดึงสองมืออะ ดึงสองมือมันเลยง่าย เนี่ยอ๋อพักตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวไปรอข้างบน วิวสวย ตอนนี้เรา กำลังจะถึงจุดสูงสุด เขาช้างเผือกแล้วครับ ด้านหน้านี่ก็คือ เขา ช้างเผือก สูงจากระดับน้ำทะเล 1,249 เมตรครับ เสียงหอบมาก่อน จบภารกิจพิชิตยอดเขาช้างเผือกครับเรียบร้อย นู่นตรงนู้นครับเพื่อนๆเห็นไหมบนนี้เลย ตรงแหลมๆเนี่ยครับเป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็เป็นจุดเช็คอิน ยอดเขาช้างเผือกครับผู้พิชิตแล้วเราไปพิชิตมาเรียบร้อยครับ โปรแกรมต่อไปของการมาที่นี่ครับก็คือ พักแรมแล้วก็หาอะไรทานตอนเย็นๆครับก็จะเป็น กินข้าวท่ามกลางหุบเขาครับกับบรรยากาศนี้เลยครับ พระอาทิตย์กำลังตกเลยสวยมาก ต้นหญ้ามันเขียวแล้วก็สะท้อนแสง
ใช่ทุกอย่างเขียว ตอนขึ้นไม่สนใจ
ให้พี่เป็นดาราหน้ากล้องเลย หย่อนขา ดึงเชือกสองมือ เหยียบไว้ ซ้ายซ้ายลง ซ้าย ดึงเชือกไว้หันหลังมา โอเค เอาครับ กับเตาแก๊สปิกนิกเล็กๆของเรา อุตส่าห์พยายามจองได้ตรงกับวันลอยกระทงพอดี ต้องใช้ให้คุ้มค่าหน่อย ก็แบกกระทงขึ้นไปไหว้ขอขมาพระแม่คงคา บนยอดเขาปีละครั้งเองที่ทำได้แบบนี้ เพื่อนๆฟังเสียงลมครับ ลมที่ลานกลางเต็นท์ช้างเผือก ลมโคตรแรง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เช้านี้เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางลงด้านล่างกันครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30ครับ เรานอนแทบไม่หลับเลยครับ ลมแรงมากอย่างที่ถ่ายให้เพื่อนเห็นตอนกลางคืนครับ ลมมันแรงแล้วตอนเช้าเนี่ยอุณหภูมิก็จะประมาณ 21 องศาแต่เย็นมากครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ที่ยอดเขาช้างเผือกครับ พระจันทร์ยังไม่ตกเลย
โอ้มันสวยมากเลย โอ้มันสวยมากเลยอะ
จุดถ่ายรูปทีนี้ บ๊ายบายเขาช้างเผือก แล้วพบกันใหม่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงครับ เราลงมา 7:30 10 โมง 7 8 9 10 3 ชั่วโมงทำไปมาครับ เร็วกว่าเดิม แล้วจุดหมายปลายทางเราอยู่ด้านหน้าแล้ว มีป้ายครับ กำลังจะทำสำเร็จแล้วครับ พิชิตเขาช้างเผือกครับ กาญจนบุรี